สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาครับ แล้วก็ FC ทางสปป.ลาวครับ สบายดี คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 6 นะครับ เหมือนเดิมครับ วางก่อนล่วงหน้า 1 วันนะครับ ก็ลองรับชมรับฟังครับ สัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ก็ต้องขออภัยครับที่มาชุด 10 แต้มนะครับ ถ้าใครตัดสินใจเล่นชุด 10 แต้มก็น่าจะได้นะครับ ก็ชุดเต็มมาครับ 01 ครับ ผมก็งงเหมือนกันทำไมเจาะข้าม 01 เด่นตัวเน้นไม่มาต้องขออภัยครับ มาตัวรอง 0 แทนนะครับ รอบที่แล้ว 15501 15501 ครับ รอบนี้เด่นสุดที่จับได้คือ 9 ครับ ถ้าเข้ามารับชมรับฟังทั้งคลิปเสร็จแล้วถ้าถูกใจเลขที่ผมวาง เชิญนะครับตามสบายครับ และถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับสำหรับรอบนี้เด่นสุด 9 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 9 ครับ สไตล์เดิมครับ ก็จะมีชุดวินให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีชุดชอบและชุดชอบมากเหมือนเดิมครับ ในสุด 9 ครับ รอง 0 ครับ ชอบ 9 เล่น 9 ชอบ 0 เล่น 0 นะครับ ก็ 01459 ครับ เอาไปวินเอาครับ เล่นในลาวพัฒนา 6 ตัวลาวพัฒนา 4 ตัวครับ 01459 ครับ 01459 ผมจะตัดจากชุด 10 ตัวให้เหลือ 6 หางที่ผมชอบ และ 3 หางที่ชอบมากครับ 09 09 19 หรือจะมา 10 แต้มต่ออีกระวังให้ดีครับ หรือจะมา 00 ใครจะไปทราบได้ใช่ไหมสอนทราบแน่ๆคือตอน 2 ทุ่มเกือบครึ่งครับ รู้ป่ะแน่ 09 19 49 05 45 95 ต้องขออภัยครับ อาจจะได้ยินเสียงเครื่องไฟครับแถวบ้านมีงานบวชนะครับ มาศูนย์เข้าไปครับ ก็3คู่ไอ้3หางที่ชอบนะครับ 3 หางที่ชอบ 09 19 50 ครับ ก็มันนะครับ เสียงเครื่องไฟมันจะโยกหัวตามอยู่แล้วเกรงใจครับ เนาะ3ตัวครับ 3 ตัวก็ 009 099 019 049 005 055 045 และก็ 095 ครับ 2 ทุ่มเกือบครึ่งของวันจันทร์ที่ 6 มาลุ้นผลกันครับ